ไปดูเรื่องบรรยากาศการหาเสียงสักหน่อยแล้วกันนะคะ วันนี้มีการทำอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากพลตรีสนั่นขจรประสาทประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนานะคะ ก็ไปกับนายประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์แกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาลงไปจังหวัดพิจิตรนะคะ ช่วยนายวินัยภัทรประสิทธิ์น้องชายของคุณประดิษฐ์นั่นแหละนะคะ แล้วก็คุณสิริวัฒน์ขจรประสาทลูกชายเสนันด้วยหาเสียงในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนั่นเองนะคะ เสนันวันนี้เนี่ยก็ปั่นจักรยานสีชมพูนะคะ ประดิษฐ์ขึ้นมาต้องใช้7คนปั่นจักรยานถึงจะไปได้นะคะ ก็คงจำกันได้เห็นบ่อยๆช่วงนี้นะคะ จักรยานปรองดองนะคะ
ครับ
ขับขี่หาเสียงไปบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองพิจิตรแล้วก็ปั่นไปตามท้องถนนสายหลักในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรนะคะ ก็ชูนโยบายเดิมค่ะ ปรองดองและสมานฉันท์นะคะ
ครับขณะที่คุณกรณ์ จาติกวณิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ลงพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับเป็นเขตเลือกตั้งที่2ก็ไปช่วยนายมัธยมนิพาเกษมผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์เขต2หาเสียงนะครับก็ใช้วิธีการเดินแบบเคาะประตูบ้านเริ่มตั้งแต่ตลาดอำเภองาวและเดินตามร้านค้าบ้านเรือนของประชาชนในย่านตลาดสดก็มีประชาชนมาขอจับมือแล้วก็ขอถ่ายรูปก่อนที่จะไปปราศัยในที่ว่าการอำเภองาวโดยในช่วงบ่ายนายกรจะเดินทางไปหาเสียงที่จังหวัดพะเยาต่อไปนะครับ
ค่ะแล้วก็ที่จังหวัดชลบุรีนะคะพรรคพลังชนนะคะผู้สมัครสสเขต1คุณสุรชาติชมกลิ่นนะคะก็ถูกทีมงานส่งเข้าโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาเพราะว่าโหมหาเสียงหนักเลยนะคะไข้ก็เลยสูงและไม่สบายแพทย์ก็เลยแนะนำบอกว่าช่วงนี้พักผ่อนก่อนนะคะแต่เจ้าตัวยืนยันเนี่ยว่าจะเดินหน้าลุยหาเสียงต่อไปนะคะส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อฟ้าดินกันบ้างดีกว่าที่จังหวัดพิษณุโลกวันนี้ก็มีรถขบวนรณรงค์นะคะแล้วก็ประกาศเชิญชวนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 3 กรกฎาคมนี้นะคะแต่ว่าก็ไปกากบาทในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนแล้วก็ในวันที่ 20 มิถุนายนนี้พรรคเพื่อฟ้าดินเขาก็จะเปิดเวทีใหญ่เพื่อร่วมรณรงค์โหวตโนที่บริเวณสวนชมน่ายเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาใครสนใจก็ไปกันได้นะคะ
ครับพี่น้องที่พิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงก็ไปกันได้ 20 มิถุนายนนะครับ
ค่ะ
นะเวลา 4 โมงเย็นถึง 4ทุ่ม
4 ทุ่ม
นะครับเรื่องของพรรคเพื่อฟ้าดินเนี่ยผมก็มีความเห็นนิดนึงนะคือไปฟังความเห็นตามวิทยุของผู้จัดรายการบางคนนะฮะก็คลื่นเราก็อาจจะคุ้นเคยกันนะก็แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการรณรงค์โหวตโนและที่เราใช้พรรคเพื่อฟ้าดินมาเป็นกลไกในการที่จะไปกาช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนน เขามีสมมุติฐานที่ค่อนข้างจะน่าเกลียดนะต้องบอกอย่างนี้ความจริงผมชอบฟังรายการเขานะ เขาบอกว่าแหมถ้าเกิดสมมุติว่าพรรคเพื่อฟ้าดินเนี่ย มีคนไปกากบาทให้พรรคเพื่อฟ้าดินอ่ะ คือเราไปรณรงค์โหวตโนใช่ไหมแต่ว่าพรรคการเมืองเนี่ย
ไปกาในช่องพรรคเพื่อฟ้าดิน
แต่ไปกาเบอร์ของพรรคเพื่อฟ้าดินเบอร์อะไร28หรืออะไรใช่ไหมพี่น้องนะแล้วเกิดได้สสขึ้นมาเนี่ยนะ
ที่หมายเลขฮะ ค่ะ
พรรคเพื่อฟ้าดินเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในสภาไหม มาตั้งข้อสันนิษฐานน่าเกลียดน่าเกลียดอย่างเงี้ยพี่น้องคือพยายามจะ discredit จะป้ายสีไปว่าแม้ตัวเองก็เหมือนพวกอื่นแหละมารณรงค์เนี่ยเพื่อที่จะให้ไปลงให้พรรคเพื่อฟ้าดินแต่เอาโหวตโนชูขึ้นมาบังหน้าอย่างนี้มันน่าที่จะโห่ให้หน่อยไหมพี่น้องเอ้ยนะฮะทัศนะของผู้จัดรายการบางท่านนะคือพยายามที่จะทำลายโหวตโนทุกวิถีทางเลยนะก็บอกว่าคิดดูซิถ้าเกิดได้คะแนนถึงเนี่ยคงจะเข้าสภาแน่นอนก็ดูถูกน้ำใจของพวกเราชาวพันธมิตรกันเกินไปหน่อยละสละมัง
ค่ะ
นะ